ข้อสองไม่มีช้อยให้ระบุมาเลยว่าแต่ละตัวทดสอบอะไรอาหารชนิดใดที่มีจำนวนชนิดสารอาหารมากที่สุดเหมือนเดิมข้อสอบวิทยาศาสตร์จะเป็นการทดลองเพราะฉะนั้นถ้ามันยาวตารางเยอะอ่านตรงไหนก่อน ถ้ามันยาวตารางเยอะๆข้อมูลเยอะๆให้อ่านคำสั่งก่อนค่ะ ให้อ่านคำสั่งตรงนี้ก่อนอ่าข้อนี้เป็น พี เทส สามเซนที่ควรตัด ปีล่าสุดนะถ้าจำไม่ผิดตัดช้อยออกซึ่งมั่นใจว่าเรื่องนี้จะมีทุกสนามสอบข้อนี้เรื่องนี้จะสรุปแต่ในข้อสอบเวลาเราไปเจออาจจะถามหลายแบบแต่ควรยกมาเหมือนการทดลองตอนเริ่มต้นคลิปเลยก็คือไอโอดีนทดสอบ แป้งใช่ไหมตัวนี้อยากให้เขียนลงไปด้วยนะตัวนี้ทดสอบแป้งแป้งทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนนึกไม่ออกให้นึกถึง เบตาดีน เบตาดีนใช่ไหมสีนั้นเลยถ้าเป็นสีนั้นแสดงว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงค่ะมันไม่เปลี่ยนแปลงสีน้ำตาลคือสีเดิมของมันสีน้ำเงินอันนี้เปลี่ยนแปลงขอติ๊กถูกอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆข้อสอบถ้าคุณครูที่คุมสอบถ้าไม่แน่ใจควรแนะนำว่าให้ถามคุณครูที่คุมสอบเลยว่าหนูเขียนลงไปในข้อสอบได้ไหมคะหนูทดลงไปในข้อสอบได้ไหมคะมันจำเป็นมากสำหรับการสอบวิทยาศาสตร์ อันนี้ซีเรียสนะถ้าไม่แน่ใจถามคุณครูที่คุมสอบว่าหนูเขียนได้ไหมคะเพราะการขีดช้อยทิ้งหรือการกาถูกในแต่ละข้อมันช่วยให้เราทำข้อสอบเร็วขึ้นค่ะอ่ะอย่างเช่นอันนี้มีการเปลี่ยนแปลงโอเคไหมถัดมาเบเนดิกกับความร้อนทุกคนจำได้ตัวนี้ทดสอบน้ำตาล ทดสอบน้ำตาลยกเว้นหนึ่งตัวเพราะหลายโรงเรียนชอบเล่นข้อยกเว้นค่ะยกเว้นน้ำตาลทรายที่ชื่อว่าซูโครส ยกเว้นซูโครสนะอย่าโดนหลอกนะ ได้หมดนะยกเว้นซูโครสอ่ะเพราะฉะนั้นเดิมมันเบเนดิกเป็นสีฟ้าค่ะ เดิมเป็นสีฟ้า ฟ้าเนาะเดิมเป็นสีฟ้าแสดงว่าสีฟ้าไม่เปลี่ยนแปลง สีฟ้าไม่เปลี่ยนแปลงสีส้มเปลี่ยนอ่ะใช้วิธีการติ๊กแบบนี้เลยเพราะว่าเราต้องทำด้วยเวลาจำกัดไบยูเรตไบยูเรตทดสอบโปรตีน โปรตีนนะโปรตีน โปรตีนเดิมไบยูเรตเป็นสารที่สีสารละลายเหมือนกับเบเนดิกเลยเดิมเป็นสีฟ้าค่ะ แสดงว่ามันไม่เปลี่ยนแปลงค่ะเดิมเป็นสีฟ้าค่ะไม่เปลี่ยนแปลงสีม่วงนี่แหละโปรตีนอยู่นี่ มีแล้วเนาะสามอย่างถ้าจริงๆคือควรจะ กาคำตอบเลยข้อนี้ตอบ X เก่งมาก ตัวสุดท้ายคือกระดาษไข ทดสอบไขมัน ทดสอบไขมัน อ่ะ ทดสอบไขมัน โดนกระดาษปุ๊บ เหมือนกับเวลาแบบเป็นกล้วยทอดเนาะ กล้วยทอดเวลาเขาวางบนกระดาษ จะเห็นว่ากระดาษมันจะโปร่งแสง เพราะฉะนั้นตัวนี้มี ตัวนี้มี ตัวนี้ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นสแกนเร็วๆว่า เอ่อ มีทุกตัวคืออยู่ใน X เลยตอบ X เคลียร์ไหม เคลียร์นะ